อยากเกิดขึ้น กุศลคือความรู้ความอยากที่เกิดขึ้น นำมันท่านเด้อ อกุศลคือความอยากที่เกิดขึ้นมันวืบไปวืบไป ความอยากเกิดขึ้นแล้ว กุศลคือสติตามมาบัดนี้ รู้ว่าความอยากเกิดขึ้น พอไปกำหนดแล้ว บักความอยากลบ หมอบลงเลย มันสิลบลงเลย เพราะใจของเรารับอารมณ์ได้ทีละขณะ เมื่อใดที่อกุศลเกิดร่วมกับใจ กุศลจะเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อใดกุศลเกิดขึ้น อกุศลก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นสติเป็นกุศล สัมปชัญญะในขณะเคลื่อนเท้าเป็นกุศล วิริยะความเพียรที่ประคับประคองให้ใจไปพร้อมกับเท้าเป็นกุศล